สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับการเฉลยข้อสอบ A-level นะครับวิชาเคมีนะครับตอนนี้อยู่ที่ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นเรื่องของโพลิเมอร์บ้างแล้ว อ่ะไปดูกันเลยเนาะ ข้อนี้นะครับเขาก็บอกว่าอ่าเล่าเรื่องมาค่อนข้างยาวเลยบอกว่าเนี่ยสังเคราะห์โพลิเมอร์ A นะครับอ่าโดยใช้สารตั้งต้นเป็นอนุมูลอิสระ A อ่าทำปฏิกิริยากับเอทิลีนนะครับจะทำให้พันธะคู่ของเอทิลีนเนี่ยแตกออกนะครับก็เป็นปฏิกิริยาการเกิดโพลิเมอร์หรือเรียกว่า polymerization นั่นเองนะครับอ่าที่ปลายสายเกิดปฏิกิริยาต่อ โมเลกุลเอทิลีนโมเลกุลอื่นๆนะครับเกิดเป็นโพลีเอทิลีนเป็นสายยาวแบบนี้นะครับซึ่งลักษณะมันเป็นเป็นโซ่ตรงเนาะ แต่ถ้ามีอนุมูลอิสระบางชนิดนะครับก็คือมีชนิดอื่นนอกจากชนิด A อ่าให้เป็นชนิด X แล้วกันนะครับไอ้ชนิด X ตัวนี้มันจะสามารถไปดึง อะตอมไฮโดรเจนนะครับกลางสายของโพลีเอทิลีนนะครับ มันจะทำให้นะครับเอทิลีนสายอื่นมาเกิดปฏิกิริยาด้วยนะครับก็จะทำให้เกิดลักษณะเป็นกิ่งแบบนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้ามีการเติมตัวเร่งปฏิกิริยาซิกเลอร์เนตตานะครับจะทำให้ป้องกันไม่ให้เกิดการไม่ป้องกันไม่ให้เกิดปฏิกิริยาดึงอะตอมไฮโดรเจน จากโพลีเอทิลีนสายอื่นได้ในระบบที่มีอนุมูลอิสระ X คือพูดง่ายๆนะครับ ถ้า มันมีอนุมูลอิสระ X อยู่แล้วเราเติมสารไอซิกเลอร์เนตตาลงไปนะครับ ตรงเนี้ยมันจะไม่ทำให้เกิดเป็นโซ่กิ่งอ่าพูดง่ายๆเนาะนะครับก็ถามว่า ในระบบในระบบที่มีการเติมตัวเร่งนี้ลงไปนะครับ เมื่อเทียบกับที่ไม่เติมนะครับจะมีสมบัติหรือการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับเมื่อเทียบกับอันที่ไม่ได้เติม โอเคนะครับโอเคงั้นเรามาสรุปเลยนะถ้ามีการเติมตัวเร่ง โพลิเมอร์ที่ได้นะครับจะเป็นโซ่ตรงแล้วกัน อ่าจะเป็นโซ่ตรง แต่ถ้าไม่มีการเติมนะครับถ้าไม่มีการเติม ถ้าไม่มีการเติมเนี่ยไอ้เจ้าอนุมูลอิสระ X นะครับมันจะไปทำให้ไฮโดรเจนกลางสายนั้นหลุดออกเนาะ อ่าถ้าไม่มีการเติม ก็จะกลายเป็นโซ่กิ่งจริงๆแล้วนะครับใจความสำคัญของ ข้อนี้นะแค่ให้เปรียบเทียบสมบัติของโพลิเมอร์ที่เป็นโซ่ตรงกับ โซ่กิ่งแค่นั้นเอง จริงๆนะครับให้โจทย์มายาวเฟื้อยเลยจริงๆไม่มีอะไรเลย โอเคเรามาดูนะครับเรามาดูถ้าเติมเนี่ยมันเป็นโซ่ตรงอ่ะตรงเมื่อเทียบสมบัติกับกิ่งจะเป็นอย่างไร ข้อหนึ่งมีจุดหลอมเหลวต่ำลงข้อนี้ผิดนะครับพวกที่เป็นสายตรงสายยาวนะครับ จุดหลอมเหลวจะต้องสูงกว่าเพราะความหนาแน่นสูงกว่าฮะเพราะว่า ไอ้สายของโพลิเมอร์จะอยู่ชิดติดกันมากกว่าอยู่ชิดติดกันก็มีแรงยึดเหนี่ยวมากกว่าจุดเดือดจุดหลอมเหลวก็เลยสูงกว่านั่นเอง มีความยืดหยุ่นมากขึ้น ก็ไม่ถูกนะครับ แบบกิ่งจะมีความยืดหยุ่นมากกว่านั่นเองนะครับ แบบโซ่ตรงยาวเนี่ยครับมันอยู่ชิดติดกัน ความหนาแน่นมันสูง ความยืดหยุ่นมันจะต่ำดังนั้นข้อที่ถูกคือข้อ สาม ครับ มีความหนาแน่นมากขึ้น ตอบข้อนี้นะฮะ ส่วนข้อ สี่ กลายเป็นโพลิเมอร์แบบเทอร์โมเซต เทอร์โมเซตจะต้องเป็นลักษณะเป็นร่างแหนะครับ ซึ่งการเติมตัวเร่งเข้าไปจะทำให้เป็นโซ่ตรงยาวนะครับ ก็ผิด ความเป็นกิ่งมากขึ้นก็ไม่ถูกฮะ ไม่มีกิ่งเลย ข้อนี้เลยตอบข้อ สาม ครับผม